คอมบูชา เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนชอบทานคอมบูชา
เราก็เป็นหนึ่งในนั้น เราก็เลยเดินทางไปหาพี่พิมพ์ที่ Down to Earth ไม่ใช่แค่เรียนทำคอมบูชา แต่ไป Retreat Gut Health และ Lifestyle Medicine เหมือนได้กลับไปเรียนใหม่อีกครั้ง แต่คราวนี้คือเรียนรู้ร่างกายของตัวเอง เป็น living classroom ที่ทุกอย่างรอบตัวคือครู ตั้งแต่จุลินทรีย์เล็ก ๆ ไปยันขนมปังที่เรากำลังจะทาน เราชอบที่คอร์สนี้ไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีใครมาบอกว่าต้องกินแบบนี้ แต่เราได้ลองลงมือและรู้ว่าร่างกายเราชอบอะไร แล้วเราจะบอกว่าการดูแลตัวเองจริง ๆ ไม่ต้องแพง ไม่ต้องซับซ้อน เราแค่กลับมาหยิบจับธรรมชาติรอบตัวอย่างเข้าใจ และใส่ใจ มันอาจจะเริ่มต้นจากการตื่นขึ้นมามองและสูดอากาศจากธรรมชาติ ตัดผักที่เราปลูกเอง ได้รับพลังชีวิตจากต้นไม้ใบหญ้า จากการได้กินอาหารที่หลากหลายที่เราปลูกอย่างใส่ใจ มันอาจจะเป็นการที่เรามีเพื่อนและกัลยาณมิตรที่ดีที่ช่วยส่งเสริมกันให้มีสุขภาพที่ดี บอกแล้วนี่ไม่ใช่คอร์สธรรมดา นี่มันคือคลาสเรียนที่มีชีวิตจริง ๆ ค่ะ มันคือ one of a kind hands-on experience ที่เราสามารถสร้างสุขภาพที่ดีและคุณภาพชีวิตดีได้จากสองมือของเราเอง และทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวค่ะ และสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คืออาหารที่ down to earth เป็นอาหารมังสวิรัติที่สวย สีสันเยอะและอร่อยมากจริง ๆ ค่ะ แค่คิดก็อยากกลับไปแล้วล่ะค่ะ